สวัสดีครับ เย็นนี้นะครับ จะมาทำแกงใบยอหมูนะครับ ตอนนี้เอาพริกแกงมาผัดในกะทินะครับ นี่ครับ เดี๋ยวแม่เร่งไฟกันนะครับ พริกแกงหอมๆเลยนะครับ ผัดรวมกับ น้ำกะทินะครับ ที่คั้นแล้วนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ น้ำกะทินี่นะครับ เป็นคั้นเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ คั้นสดๆเลยนะครับ ก็จะมี มีใบยอนะครับ แล้วก็ เนื้อหมูครับ นะครับ พอตอนนี้เดือดแล้วนะครับ ครับ เดี๋ยวรอให้ กะทิ แตกมันใช่ไหมแม่ ให้กะทิแตกมันก่อนนะครับ
ไม่ได้ใส่หมูอะ
ตอนนี้ใส่ใส่เนื้อหมูเนื้อหมูลงไปนะครับ เนื้อเนื้อหมูบดนะครับ
อืมนี่มันหาแฟนเหรอ
ดูนะครับ แม่ ตักหมูบดใส่นะครับ ครับ
หมูอะไรก็ใส่
ถ่ายกันแบบบ้านๆนะครับ อาหารบ้านๆแม่ทำทานเองนะครับ แต่รับรองว่าอร่อยนะครับ เอาประสบการณ์การทำอาหารของแม่
ตำพริกเองไม่ค่อยแดง
มาให้ชมกันนะครับ ครับ ดูกันเพลินๆนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ ครับ รอให้หมูเนื้อหมูที่บดให้สุกกันนะครับ โอ้ตอนนี้น้ำเดือดมากเลยครับ เดี๋ยวนะครับ
ใส่แล้วนะ
อ่าครับ เดี๋ยวแม่ใส่ใบยอนะครับ อ่าครับ ใบยอลงไปครับ ใบยอก็เก็บ แถว ริมรั้วข้างบ้านนี่นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นผักสวนครัวนะครับ ที่มาประกอบอาหารนะครับ ปลอดสารพิษแน่นอนครับ
อะไรก็ใส่ไป
นี่ครับ ใบยอนะครับ
ใส่กะทิอร่อย
นี่นะครับ ผัด
แกง
แกง ใบยอหมูนะครับสุกแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ที่ เอามาผัดในกระทะนะครับ โอเคครับตักใส่ ถ้วยนะครับ นี่ครับ
ไปดูไข่ด้วยนู่น
นี่นะครับ หอมๆเลยครับ
ไปเอาเสื้อผ้าอ้าว อ้าว
นี่นะครับ
เฮ้ย สบู่อะ
เสร็จแล้วนะครับ
อาบนู่นแหละ
แกงใบยอหมูนะครับ เมนูอาหารเย็นนี้นะครับ หอมน่ารับประทานมากเลยนะครับ
โอ้ย
นี่ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง วินัย วินัย ธรรมบวร Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ